นะครับพี่
ครับ
อันนี้คือแผ่นสำแผ่นที่เราต่อ
แผ่นเดียวทั้งชุดเลย
แผ่นเดียวครับ
ก็เลย เลย มันคลางแคลงใจไอ้เราก็ไม่รู้เทคนิคเรื่อง
เอา อ่าเอาอย่างนี้พี่ก็คือเกิดพูดอยู่สองประเด็นประเด็นแรกโอเคพี่อย่างนี้
การ ครับ
ถ้าพี่เข้ามาอยู่
อ่าฮะ
ถ้าเกิดประเด็นขึ้นมาเสร็จปุ๊บพี่เจาะตรงนี้มันแตกหรือมันร้าว
ครับ
เอาผมเอาช่างมาซ่อมให้
อืมอืม
นะครับ
กับห้องน้ำมันจะมีอยู่สองแผ่นที่ต่อจากอันเดิม
ต่อจากเดิมที่แรกมัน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 ไอตัวเดิมมันมันอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
แล้ว
ที่เรา
ที่
request กันอยู่ข้างบนอยู่ตรงเนี้ยตรง
เอ่อพี่ก็น่าจะให้เขาดูทั้งชุดให้หน่อยเพราะว่า
อ่าพอดีผมมาเสร็จปุ๊บผมบอกว่าตัวเนี้ยเปลี่ยนตัวนี้มันเปลี่ยนละครั้งนะครับ
ใช่มันจะเปลี่ยนแถบเนี้ยแสดงว่าเปลี่ยนไม่ไม่สนิทอะใช่ไหม
ครับ ก็คือเปลี่ยนแล้วอ่าปูนมันไม่สนิทแต่ถามว่ามันมันจะมีตรงกลางแต่ตรงข้างนี่โอเคไม่มีปัญหาเนี่ยครับก็คือแผ่นหนึ่งอ่ะก็คือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
อืม อันนี้แผ่นนะ อืม
คือแผ่นหนึ่งแบ่งออกมาตัวนี้
อืม
ถามว่าถ้าพี่ซีเรียส อ่าพี่โอนเสร็จพี่ยังอยู่ระหว่างการโอนผมพี่จะต้องการผมเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนให้
อืมอืม
แต่ถามว่าอ่าถ้าพี่ไม่ซีเรียสตัวนี้โอเคมันก็ไม่ไม่ไม่ติดอะไรเพราะตัวนี้มันยึดแน่นหมดแล้วข้างๆอะไรต่างๆนะครับพี่
อืม อืม
พี่ก็ไม่ได้เจาะอะไรเพิ่มเติม
อืม
โอเคมีปัญหาถามว่า
ก็ถามดูก่อนโอนเผื่อจะได้
ถ้าถ้าถ้าพี่จะแจ้งไปหลังโอนก็ได้
อืมอืม
ไอ้ตัวนั้นแจ้งหลังโอนก็ได้นะครับว่าพี่โอนเสร็จพี่ก็เปลี่ยนเลย
อ่าฮะ
พี่จะได้มาทำตัวอื่นพี่จะได้ถือกุญแจ พี่จะได้ทำทำตัวอื่นให้จบเงี้ยครับ
ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละก็เลยก็เลยดูรบกวนพี่ต่อยเพื่อให้มันสบายใจก่อนว่าเออมันยังไง
ก็ ก็คือ ผมได้คุยกับพี่แล้วว่า
ครับ
อ่าตัวไหนที่ผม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 มาลงมาทำเอง
อืม
ผมก็บอกพี่ว่าผมจะทำตัวนี้ตัวนี้ให้จบ
ใช่ไหม อ่าฮะ อันนี้เก็บแล้วนะ
นะ ครับตัวนี้ก็เก็บไว้เปลี่ยนใหม่ให้
อ๋อเอาจากอีกที่หนึ่งมาใส่ใช่ไหมจาก
ไม่ไม่คือผมเปลี่ยนจากตัวใหม่มาที่ที่นู่นเลยครับยี่ห้อเดียวกันเลยครับ
อ๋อละอ๋อ อ่าฮะ
คือผมลงทุนต้องแกะตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเอาเฉพาะฝาตัวเดียว
อ๋อ <laughs> ว่าแล้วล่ะเพราะมันจะมาเป็นเซตมันนี่ใช่ไหม
มาเป็นเส้นมัน ตัวนั้นพอดี ไอ้โถมันแตก
อ่าฮะ
โถมันแตกฝามันใช้ได้หมดเลยตัวนั้นมาพอดีผมก็ต้องเคลมทั้งชุดอยู่แล้ว
ครับ ข้างบนถ้าให้แน่นกว่าเดิมมันก็ มันไม่ได้นะใช่ไหม
ครับแต่ถามว่าถ้าเกิดพี่อยู่ไปถ้าเกิดมันพี่ไม่ไม่สบายใจ
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาผมฉาบพี่อะไรพี่พี่ก็ดูได้
ครับ
ว่ามันมันแผ่นแยกกันอยู่แล้วครับผม
อืม ผมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวด้านหลังนะครับอันนี้โทรศัพท์ผมจะมานะครับตัวนี้ เป็นน้ำเย็นที่ออกมาจากตรงนี้นะครับถ้าน้ำตรงนี้เต็มน้ำตัวชักโครกเต็มก็จะไหลลงตรงนี้ครับ